สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจที่หมู่เก้าบ้านโนนสำเริงครับตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่นี่ครับเจ้าของสวนเขาบอกว่าเขานั้นใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์นั้นมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้วตอนอายุทุเรียนเขาได้ประมาณสักสิบเดือนเธอก็ใช้มาโดยตลอดเธอบอกว่าใช้แล้วดีจริงๆขนาดเจ้าหน้าที่ทางการเกษตรแวะมาดูเธอบอกว่ามันเริ่มสอนเป็นตั้งแต่สามปีสี่เดือนออกมาสอนเป็นคนทั้งจังหวัดเรียกว่าต้องมาดูที่เธอแล้วบอกว่าโอ้โหแปลกจริงๆทุเรียนทำไมออกก่อนเวลาอย่างนี้ที่สำคัญครับเขาบอกว่าได้มาตั้งสี่ร้อยกว่าลูกและทุเรียนนั้นได้น้ำหนักรูปทรงดีงามเหลือเกินนั่นคือคู่หูมหัศจรรย์นะครับหลังจากนั้นครับเธอก็ภูมิใจว่ามันช่วยลดต้นทุนของเธออย่างมากมายมหาศาลพอสูตรใหม่มาเธอใช้ในการเปิดตาดอกขนาดนี้นะครับมีทุเรียนอยู่สี่ร้อยยี่สิบต้นออกซะสี่ร้อยต้นโอ้โหดอกสะพรั่งบานเต็มต้นเลยเป็นอย่างไรครับมาพบกับเจ้าของสวนครับที่นี่ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวนชื่ออะไรครับและชื่อเจ้าของสวนทั้งสองท่านชื่ออะไรครับเรียนเชิญครับ
คุณแม่ชื่อดวงจันทร์ศรีบุญค่ะ สวนชื่อสวนศรีศักดาค่ะ
อ้าวแล้วคุณพ่ออะไรครับ
พ่อเสาศรีบุญครับ
พ่อเสาศรีบุญสวนศรีศักดาเช่นเดียวกันทั้งสองท่านก็เป็นผู้ที่เริ่มมาลงแรงลงงานที่นี่ผมถามก่อนดีกว่าแม่จานคิดอย่างไรถึงมาปลูกทุเรียนเนี่ยอายุตั้งห้าปีแล้วเนี่ยตอนก่อนนั้นเป็นยังไง
ก็ ก็อยากได้เงินล้านแต่ก่อนก็ปลูกยาง ก็เลยอยากได้เงินล้านก็มาตัดยางทิ้งแล้วก็มาปลูกทุเรียน
ไปเห็นว่าใครเขาได้เงินล้านมา
ก็สวนของผู้ใหญ่สิทธิ์ค่ะ
ครับและเหตุยังไงครับตอนนั้นเราปลูกยางยางราคามันไม่ดีหรือว่ามันดูแลยังไงถึงต้อง
ยางตอนนั้นราคาไม่ดีค่ะ เพราะว่าทุเรียนเขาขายน้อยๆเขาก็ได้เงินล้านคุณแม่ก็อยากปลูก
ที่ของเรามีทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
แปลงนี้สิบไร่ค่ะ
ทุเรียนกี่ร้อยต้นกันครับ
สี่ร้อยยี่สิบกว่าต้นค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบกว่าต้นนะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตกลับไปถามตอนที่เริ่มปลูกนะครับตอนที่เริ่มปลูกนะเรามาใช้คู่หูมหัศจรรย์ตอนนั้นนะครับเราใช้ตอนอายุยังไงครับ
ตอนอายุประมาณสิบเดือนค่ะสิบเดือนแล้วก็ใช้ฉีดทางใบทางลำต้นใบนี้สวยมากค่ะใบมันเขียวก้านใหญ่ก็บอกว่าเออใช้คู่หูนี่มันก็โอเคอยู่นะก็ใช้มาเรื่อยๆ
ใบใหญ่
ค่ะ
กิ่งก้านสาขาใหญ่ลำต้นล่ะครับเป็นยังไง
ใหญ่ ลำต้นก็ใหญ่ค่ะขยายแตกลายค่ะ
ก็หมายความพร้อมจะขยายต่อเนื่องเรื่อยๆ
ค่ะ
เพื่อนบ้านแถวละแวกเราที่เขาเริ่มปลูกคล้ายๆกับเราเนี่ยเขาดูแล้วเขาแปลกใจไหมว่าของเรา
เขาแปลกใจค่ะ
บอกความแปลกใจนั้นหน่อยครับ
เพิ่งปลูกเองค่ะว่าทำไมมันสวยขนาดนี้ใช้อะไรแม่ก็บอกว่าใช้คู่หู
ใช้คู่หูบอกเขาไปอย่างนี้แล้วก็ตอนนั้นนะครับตอนที่พาดมาที่ตอนที่มันออกลูกครั้งแรกนะตอนอายุกี่ปีครับ
สามปีสี่เดือนค่ะ
แน่นอนเลยเราจำได้
แน่นอน ค่ะ
เหตุผลที่จำได้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าทุเรียนเราก็ยังเล็กจำได้เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันออกลูกแล้วนักวิชาการจากพืชสวนเขาจะออกใบ จี พี ให้เขาบอกว่าไม่ออกทุเรียนอะไรสามปีจะได้ลูกเขาไม่เชื่อเขาก็มาตั้งสิบกว่าคนเนาะเขามาดูเขาบอกว่าเออก็มีจริงๆแล้วเขาก็ออกให้วันนั้นเลย
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อการที่จะส่งทุเรียนจะส่งนอกส่งอะไรเนี่ย
ต้องมีใบ จี พี ผ่าน
ซึ่งออกโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็มาดูสวนเรา
ค่ะ
แล้วก็ลงความเห็นว่าไม่ควรนะทุเรียนอะไรเล็กๆน้อยๆสามปีสี่เดือนเองจะออกลูกได้
ค่ะ
เอาล่ะครับตอนนั้นอ่ะพอเราใช้คู่หูแล้วผลผลิตของเราใบสวยดีละกิ่งก้านสวยดีละลำต้นขยายดีละดอกออกมาผลเป็นยังไงพูดถึงผลเลยดีกว่าเราได้ไปจำนวนกี่ตันไงครับตอนนั้น
ตอนสามปีสี่เดือนนั้นได้สี่ร้อยกว่าลูกค่ะ เพราะว่ามันเป็นปีแรกเนาะก็ได้เยอะอยู่สามโลขึ้นค่ะ ปีที่สี่ถึงได้เยอะ
ตอนนั้นก็ว่าดีแล้ว
ก็พอใจแล้วตอนนั้นว่าลูกก็เยอะก็ใหญ่ก็ก็โอเคก็ว่าภูมิใจใช้คู่หู
ภูมิใจนี่มันลูกละกี่กิโลครับ
สามโลขึ้นค่ะ
สามโลขึ้น
ค่ะ
ถูกใจ
ถูกใจ
รูปทรง
รูปทรงมนกลมใหญ่ภูเบ่ง
สวยงาม สี่ร้อยลูกแต่เป็นความภูมิใจ
ค่ะ
ที่เราได้ครบทุกเรื่องไม่ว่าจะ GAP การรับรองถูกไหมครับ
ค่ะ
เรื่องของความสวยงามของลูกเรื่องของรูปทรงของต้นพอหลังจากนั้นใช้ต่อเนื่องมาปีไหนครับที่
ก็ล่าสุดค่ะ ปีหกหกหกเจ็ดค่ะ
หกหกต่อหกเจ็ดเนี่ย ได้มากี่ตันครับ
สิบสี่ ตันค่ะภูมิใจมากจาก
โอ้
สี่ร้อย กว่าลูกได้ สิบสี่ ตัน
เราภูมิใจไหมว่าวันนั้นที่เราเริ่มต้นพอมาสี่ปีกว่าๆเนี่ยถูกไหมครับเนี่ยมาเข้าห้าปีแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราภูมิใจกับสิบสี่ตันนี้มากไหมครับ
ภูมิใจมาก แถวนี้เขาบอกว่าทำไมได้เยอะจังอ่ะ ทุเรียนเล็กนะไม่มีใครได้ถึงขนาดนี้นะ ทุเรียนถ้าหมายถึงกับของเพื่อนบ้านเนาะสวนอื่นๆนะบอกว่ามันได้เยอะแล้วอายุน้อยแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะมากไม่มีใครได้เงินถึงหลักล้านถึงแบบนี้ค่ะ
เอาล่ะครับตอนนี้หลังจากภูมิใจแล้วความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับใส่เสื้อที่เรียกกันว่ามหาเศรษฐีเลยทีเดียว <laughs> นะครับมาต้อนรับกับความร่ำรวยที่จะเกิดขึ้นตอนนี้บริษัทได้เกิดนวัตกรรมสามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่หรือเรียกว่าสูตรใหม่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเนี่ยเราเริ่มเอามาใช้หรือยังครับ
ค่ะ ใช้แล้วค่ะ ใช้ตอนเปิดตาดอกค่ะ เดือนเดือนพฤศจิกาเปิดตาดอก
พฤศจิกาหกเจ็ดที่ผ่านมานี่นะ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเปิดตาดอกแล้วเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับ
เปิดตาดอกไปครั้งที่แรกครั้งที่สองก็เห็นฟอร์มตาดอกออกมาขาวเต็มกิ่งก้านเลยค่ะ
เราใช้ยังไงครับอัตราส่วน
อัตราส่วนการเปิดตาดอกก็ใช้ชุดไคโคซานหนึ่งขวด แล้วก็คู่หูสองซอง
ก็ถือว่าตอนนั้นยังเป็นขวดอยู่เลยใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เราเป็นผงแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อยังใช้เป็นขวดอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสองซองไคโตซานหนึ่งขวด
ค่ะ
เปิดตาดอกนะครับน้ำพันลิตรถูกไหมครับ
ค่ะ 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 น้ำพันลิตร
ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดเจนที่สุดว่าดอกของมันเนี่ยในสี่ร้อยต้นเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบต้นสิเนาะ
ค่ะ
มันติดเป็นจำนวนสักกี่ต้นกันครับ
ติดหน้าประมาณจะสี่ร้อยเนี่ยค่ะ
สี่ร้อยกว่าต้นเลยก็เรียกว่าเกือบทุกต้นว่างั้นเลยนะครับ
เกือบทุกต้นค่ะ
ฟอร์มของดอกมันเป็นยังไงครับหมายถึงว่ามันติดดีมันมีจำนวนมากแล้วก็ดอกร่วงอะไรยังไงบอกผมโดยละเอียดนะครับ
ฉีดแล้วก็มันจะช่อดอกน่ะใหญ่มาก ช่อดอกมันจะใหญ่แล้วขั้วก็ยาว อวบสีก็สวยด้วยค่ะ
หมายถึงสีของดอกใช่ไหมครับ
สีของดอกค่ะ
ก้านยาวอีกความอวบของก้านก็มีอีก
ค่ะ
ก็หมายความว่าวันข้างหน้ามันจะรองรับต่อผลผลิตที่ใหญ่โตได้ถูกไหมครับที่มีน้ำหนักได้
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะครับท่านที่เคารพครับรู้ตรงนี้ถามว่าถ้าคาดการไว้เนี่ยแต่ละต้นแต่ละต้นถ้าการบำรุงครั้งเนี่ยจากสิบสี่ตันปีนี้เราคาดการไว้แบบแบบสบายสบายใจอะเพราะเราใส่เสื้อขนาดนี้
จะเอาสักสามสิบตันค่ะ ปีนี้
ท่านที่เคารพครับนั่นคือคำพูดของเธอนะครับว่าสามสิบตันพอสามสิบตันการใช้ต้นทุนตั้งแต่ดูแลบำรุงรักษาตั้งแต่คู่หูมหัศจรรย์ถูกไหมครับจนวันนี้มีนวัตกรรมใหม่ซึ่งก็เป็นคู่หูมหัศจรรย์ใช้ง่ายละลายไวการใช้ของเราน่ะมันสะดวกมันง่ายไหมช่วยบอกหน่อยเถอะ
ค่ะ ใช้ง่ายสะดวกเทลงไปมันก็ละลายเลยค่ะ
การละลายไว
ละลายเร็ว
แล้วเราต้องมีสารที่มันต้องมาช่วยในการดูแลกำจัดศัตรูพืชหรือว่าอะไรไหมครับ
ก็จะมียาแมลงมั่งเป็นบางส่วนค่ะ บางครั้งพวกจับใบเราก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าไคโคซานเรามีสารจับใบอยู่ในตัวอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่
และส่วนอื่นๆล่ะครับเช่นว่าเกี่ยวกับเรื่องของการที่มันผสมกันแล้วเนี่ยมันมันมันยุ่งยากไหมหรือผสมไปในครั้งเดียวเลย
ผสมครั้งเดียวเลยค่ะ ถ้าเป็นใส่ยาลาก็ไม่มีปัญหาก็เข้ากันได้
เข้ากันได้เลย
ค่ะ
ก็เรียกว่าง่ายต่อการใช้
ค่ะ ง่ายต่อการใช้กว่าตัวอื่น
แล้วพอง่ายอย่างนี้ต้นทุนมันล่ะครับตลอดระยะเวลาที่เราดูแลบำรุงในแต่ละครั้งเนี่ยถ้ากับเพื่อนบ้านของเราที่เขาใช้อย่างอื่นมาโดยตลอดถูกไหมครับเขาก็จะใช้ปุ๋ยเคมีใช้อุปกรณ์ด้านเคมีต่างๆในการดูแลบำรุงมันลดต้นทุนหรือว่าเราคำนวณจากดูแลจากเพื่อนบ้านกับเราเนี่ยใครใช้ทุนน้อยกว่ากันครับ
ค่ะ ก็คู่หูของเราใช้น้อยกว่า เพราะว่ามันไม่ยุ่งยาก ก็ใช้แต่ชุดคู่หูแล้วก็บวกแค่ยาลายาแมลงแค่นั้นค่ะ
ต้นทุนของเรานี่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะนี่เราเริ่มใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
กับเพื่อนบ้านทั่วไปเราคิดว่าเพื่อนบ้านเรากับเราเนี่ยใครใช้น้อยกว่ากันเป็นเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่
เรา เราใช้น้อยกว่าค่ะ
เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ถ้าเขาใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการใช้
ของเราก็น่าจะยี่สิบแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
ไม่น่าเชื่อนะครับว่าถ้าเขาใช้ร้อยบาทของแม่จันกับพ่อเสาใช้ไปยี่สิบบาทเองนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้ยืนยันจากทั้งพ่อเสาแล้วก็แม่จันถามอีกนิดนะครับแม่จันในฐานะที่เราดูเรื่องต้นทุนแล้วว่ามันถูกขนาดนี้นะครับและก็คาดหวังไว้ว่าตั้งเท่าไหร่นะสามสิบตัน
สามสิบตัน
พูดแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะว่าเธอหัวเราะได้กับพลังที่มีต่อสิ่งที่เรียกกันว่าสามเกลอเวิลด์แพลนท์ที่มาช่วยแม่จันครับถามนิดเดียวแล้วหญิงเกษตรอ่ะสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินแม่จันใช้หรือยัง
ใช้อยู่ค่ะ
ในดินของเราแม่จันรู้สึกอะไรมันเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ก็ต้นสมบูรณ์ต้นก็ไม่ค่อยป่วย
ไปเสริมกัน
ค่ะก็ดีทุกส่วน
ครับ อืม
มันจะช่วยพวกระบบรากค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสวนที่สะอาดมากนะพ่อเสากับแม่จันก็ถือว่าร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันแม่จันรู้ไหมครับกับพ่อเสาบางครั้งนะในการที่เรา มีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆอย่างนี้นะครับพอมาช่วยเหลือเกษตรกรเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็มักจะมีคนที่มักจะทำเลียนแบบแล้วก็จะทำให้เรานะนะครับเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีของแบบนี้ขึ้นมาด้วยเลียนแบบเหมือนทุกอย่างแล้วก็สามารถใช้แต่ประสิทธิภาพแตกต่างกันแม่จันมีความเชื่อไหมว่าจะมีคนที่ทำเลียนแบบตรงนี้เกิดขึ้นมา
อืม เพราะว่าชุดคู่หูของเราเนี่ยมันดังมากเขาก็น่าจะเลียนแบบนะคะแต่ว่าแม่จันน่ะถึงเขาเลียนแบบยังไงก็ช่างก็แม่ก็ใช้ของตัวเดิมนี่แหละตัวที่ใช้ปัจจุบันนี่แหละค่ะ
โอ้โหแหมรับรองอย่างนี้นะครับอยากให้แม่จันฝากกับเพื่อนนักการเกษตรที่เขาอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์นะครับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่เนี่ยนะครับแล้วเขาก็ต้องการความมั่นใจจากชาวสวนผู้ใช้จริงแม่จันอยากจะบอกอะไรเขาครับ
ถ้าใครยังไม่มั่นใจก็มั่นใจได้เลยค่ะตอนนี้เพราะว่าแม่จันใช้มาตลอดใช้แล้วดีใช้แล้วรวยค่ะ
อยากให้ฝากเป็นภาษาท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษพูดถึงความรักความผูกพันกับผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
อันเพราะว่าแม่นั่นใส่คู่หูแล้วก็ภูมิใจหลายก็ไปบอกหมู่หมู่สมาชิกทุกคนนะค่ะว่าให้มาใส่คู่หูของเฮานี่มั่นใจเลยค่ะ
พ่อเสาครับถ้าไม่ได้ยินเสียงพ่อเสาเลยผมเกรงว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่ครบถ้วนว่าพ่อเสานั้นร่วมแรงร่วมใจกับแม่จันพ่อเสาครับช่วยบอกกับเพื่อนพ้องว่ารับรองได้อย่างไรเชิญครับพ่อเสาครับ
คู่หูเวิลด์แพลนท์นี่ใช้กับพืชต้นสมบูรณ์แข็งแรงดีใบสวยใบเต็มครับ
เอาเล่าก็ได้
นี่ครับคนที่ใช้แรงจริงๆนะครับแล้วก็ทุกอย่างนะครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจสมานสามัคคีกันจากครอบครัวที่แข็งขันด้านการเกษตรแล้วก็เลือกจะใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่ตรงนี้ครับพลังใจของพี่น้องการเกษตรครับนี่การรับรองจากปากของนักการเกษตรที่แท้จริงที่เริ่มต้นมาจากคู่หูมหัศจรรย์รวมมาถึงนวัตกรรมใหม่เขาบอกว่าภูมิใจเหลือเกินและมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ชาวสวนชาวไร่ทั้งหลายจะได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากกับการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างที่สำคัญครับใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจอย่างนี้แหละครับโอกาสหน้าผมจะไปติดตามทุกสวนครับที่ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์นวัตกรรมใหม่ที่เพิ่มพูนคุณภาพชีวิตครับวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ